ใส่เลย เพิ่ม
ว่าบอกแล้วได้
บอก
โอ้ ตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ยบุญหนูพี่น้องอ๋อ
อ๋อปากหัว
มาพี่น้องมาเบิ่งบานนี่
เอาตัวนี้เรียกว่าเอาให้ยังมันนี่
สีอย่าบอกด้วย
โอ้ยเรียกว่า
เบิ่งดูผู้ซอยวิทยาซ้ำคนบ่
อยากรู้
โอ้ยหมานแล้วครับหมานขึ้นมาแล้ว ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC แฟนคลับและผู้รับชมทั่วโลกที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับครับมาพบมาพอกับ3ทิดชาแนลครับ เถ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มอีกแล้วครับ ครับมื้อนี้3ทิดกะสิผ้า อยู่น้ำโขกน้ำปลาคือเก่าเลยพี่น้อง อยู่ไห้อยู่ผู้ มื้อนี้ออกมาเล่นหน้าลุงหยัดลุงหยัดเลยว่าไปเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดนี่หยังอยู่ไห้ทิดคมมาสั่นเพิ่นเอาบุญตัวมานะผมมาเบิ่งเขาเจ้าปลูกมันครับเขาเจ้ากำลังปลูกมันเสียบมันเครื่องแล้วละใกล้สิแล้วแล้วละ ทิดหลามายกคู่ให้ครับ ก็เลยว่าสิมาเสียบมันซอยที่คมเสือแขนยาวก็ไม่ได้เตรียมมาครับ กางเกงขายาวก็ไม่ได้เตรียมมาเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันบดอยู่ดอกครับบ่ฮ้อนปานใดบ่แดดปานใดไปสิพาพี่น้องไปเสียบมันซอยที่คมครับ เสียบมันแล้วลุงจัดว่าจังค่อยมาเอา แหมาตึกป่าอยู่สาเอาปลาดุกขึ้นมาก้อยกินพะนะครับ นี่มันเสียบได้หลายแล้วนี่ ทิดลาเป็นคนยกร่องให้ครับ อันนี้ก็ ที่นัดร้อยไร่ทิดคมกับร้อยไร่คือกันล่ะครับนี่ บ่น้อยนากันครับ อันนี้ แกปลูกไว้หลายหุ่นครับ อันนี้ลำมันแกว่า20ถุงหนึ่งว่าสั่น นี่ครับ ผู้ยิ่งมันสิใหญ่ไว้จังสี่ก้อนครับ ผู้เสียบก็เสียบน้ำก้นไป นี่รถทิละ แกยกไปซ้ำนี่ก้อน แกยานลำมันบ่พอพะนะ อันนี้จิไถขาหญ้าไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเสียบมันซอยเพิ่นกันครับเพิ่นสิว่าถือตะกล้อง ฮะ ไปยังมันน่ะ บ่เข้าไป บ้านคุณด้านพึ่งมา นี่นุ่มจอยเฮาครับ พี่น้องว่าง่ายขึ้นได้บ่นี่มันจังบ่ได้คนเอาหัวมันยากไหมครับง่ายขึ้นได้บ่ ไปครับ เสร็จแล้วเหรอครับลำมันลีอีกอยู่ถุงหนึ่งให้ทิศหลามายกอีกจักข้องหนึ่งครับ
กินมันละ
นี่เจ้าของให้ครับพี่คมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้พี่คมลอยไร
ปลูกแล้วก็ไถถิ่มคือเก่านั่นล่ะ
ปลูกแล้วก็ไถถิ่มนี่แหละครับปีนี้มันค่อนข้างที่เกิดยากครับอันนั้นก็เกิดบ่ดีครับนั่นมีแต่หญ้าเลยครับเขียวๆป้านี่ใครเนี่ยครับ ของแก้เหมือนหรอครับอยู่เนี่ย บักพร้าวก็มีนะครับบักพร้าวหลายให้แก้ผู้น่ะผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อครับ ให้ฟรีครับให้ฟรี ต้นบักพร้าวมีต้นบักพร้าวครับบักพร้าวบักตาลแม่นเมื่อครับนี่ ลุงจัดเราสิตามต้นบักพร้าวออกบ่ ครับแม่นเมื่อเลยครับบักพร้าว ฟังทางพุ่นกับแม่นเนี่ยครับที่แกครับฟังทางพุ่นครับ ฟังหนทางทางพุ่นเนาะติดถนนดำเลยครับ มาเอาไปกินนะครับพี่น้องบักพร้าวทั้งบักพร้าวแห้งทั้งบักพร้าวอ่อนมุ่นนั่นละ หลายครับ
เลยบอกว่ามาจากสามทิศให้พี่
ที่คมว่าขันมาจากสามทิศเบิ้งช่องสามทิศให้ฟรีว่าท่าน
เดี๋ยวรถเขายากว่า ถ้าต้องเก็บรถผมว่า
ให้ทิศลามาครับอ๋อ ครับให้ลุงยันเรายกเนาะทิศลา แค่ที่เฝ้าไทย ขวนดินมองหันไว้ครับ ที่แล้วรอครับนี่ยังอีกอยู่ตา สองตานี่แหละอีกร่องนึงก็สิบ่พออยู่บ่ หลายคนครับซอยกัน ไป พี่น้องพอแล้ว มันหมดทันแล้วหรอครับมันเหลืออีกอยู่ประมาณไรกวนๆนี่แหละ ลำมันเหมือดครับ สิพาพี่น้องไปเล่นน้ำไปหน้าลุงยัดบ่นี่ ไปหาปลามาต้มหาปลามาก้อยกันครับ เขาเจ้าปลูกแล้วเหลือส่วนทั้งพุ่นละครับลำมันบ่พอครับลำมันเหมือดขนาดปลูกห่างๆนี่ที่คมลงมากปลูกห่างครับที่คมมากห่าง บางคนก็มากห่างมากที่เนาะครับ ไปเดี๋ยวไปหน้าลุงยัดพุ่นครับ พาพี่น้องไปเล่นน้ำก่อน เฮ็ดเวียกเราก็หาแนวอย่างมากินครับพี่น้องมานี่
ดีเลยวะ
ติดโค้งง่วงมาหอดหมองเราคือมีเถียงหน้ากลางทุ่งบ่นี่ เราไม่เฮ็ดไว้แต่เหิงบุครับ นี่ครับสานี่แหละครับสิพาพี่น้องลง มันมีปลาดุกยักษ์ตัวนึงครับเหี่ยวออกมันกินปลาน้อยหมดไหมครับ ว่าแม่นเอาออกว่างแรงหมดแล้วสงสัยมันมาไหม มันมาจากสาพยาบาลหมดแล้วครับ กับบ่ห่างกันเนาะครับจากให้ทิดคมผู้ละฝากทาง ผู้ละ เดี๋ยวสิติดลาโซ่ฝีมือมานี่ ตัวซ้ำ ทั้งนี่ครับเราว่า กันบ่ว่าเว้าโพดเราว่าเพราะว่ามันบ่อนแห้งไหมครับ ปลาน้อยปลาย่างขนมว่าลงนี่คือว่า ปลาลูกโคกลูกคอกออกนี่มันกินหมดครับ
บ่ปล่อยให้มีเวลาว่าง ลงเลยเดียด
จะฝ้ามันบ่อนก้อนทีละ ฮะ
คนขยันบ่ปล่อยให้มีเวลาว่าง
บ่แล้ว เดี๋ยวทีละที่โซ่มันนี่เจิมแห้ไหม เอาลงเลยวะ ลงนี่ละเอา
ลูกเล่นท่านบอด เดี๋ยวพอร้านโอ้เดี๋ยวจะง่อยกับวันหนูเจ้าเบิ่ง
เนี่ย ฐานบ้านไอ้ฐานบอนก่อน กบตัวนั้นน้อง
อยู่ฟังพูดรถ
กบตัวนั้น
แต่ผม นั่นมัน
นี่ครับกับทิดคมแหซองดังทิดคมโยงพุ่นไป เขาก็บ่มีน้ำใส่ครับพี่น้องมึงดู เขาพ่วงน้ำน้ำก็บ่มี อันนี้หน้าโคกเด้อครับ คนละ
ขาดน้ำ
ทางครับ หน้าผมครับอันนี้ทางโคก เอาทิลาวัดดี FC ไป
มันอีกไร
ตะลงรถมาเอาวัดดี FC เนี่ย โอ้ยวัดดีงามให้เนาะ คุณ ผู้ซอยทยาก็มาแล้วพุ่นโอ้ยจะเป็นหูดีดังดีเนาะครับ
ตอนไม่ได้บอกมันว่า
เพื่อนผู้ซอยวิทยามาซอยครับยานมันอุ้มบ่ขึ้นลุงยัดวะ มันตัวใหญ่แห้งครับ ยานอุ้มบ่ขึ้นเดี๋ยวถามบ่อนจะเข้ากันครับ
มันอย่าง
มันเห็นคน เพิ่นว่ามันสีบ่อนเพิ่นว่า วงแรงก็ขึ้นแล้วครับสองตัวมีตัวใหญ่ทั้งวันเหมือดแล้ว
เอาอ้วมาผูกบานเนี่ย
อันนี้พ่อแรงเลยครับ
ฮะ มันคนละย่ามอันนี้ย่ามฝน ฝนบ่ตก
มือผู้ชายไม่เกี่ยวหญ้าอยู่นี่ไม่บ่อนไปบ้าน
ซอยวิทยาถาโดนมาสั่น ห้อนน้ำ ห้อนอยากลงน้ำแล้ว บ่ถาแล้วครับ ระวังปลาดุกมันขาบขาเด้อบ่ซอยเด้อ ห้าวติบัดนี้
ปลาตะเพียนบ่
นั่นเด้นั่นเด้ ที่คม
ลูกเนี้ยบ่ถึง
บ่เถิงบ่เถิง
มาทางนี้ล่ะมาหาทางแหคม
ตาย
แหบ่
แม่นั่ง
ยังห้าวอยู่
นี่
ว่าถือแหผู้ซอยวิทยาหรอครับแต่ว่ามันคือสิออกแล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นห้าวเนาะเมื่อกี้เนาะ
ย่านหินบาดกิน
มันเป็นเรื่อง
ที่คมกับว่านบ่ถึง
โอ้ตัวบ่ไหนบัด
น้ำเลือดเก่าแข็ง
บ่งุ่มบ่ได้กินหรอกครับปลาซานี่
โอ้น้ำเลือกกับตัวนี้
น้ำมันไหลก็เก่าอยู่น้ำมันไหลลงมาเนาะฝนตก
ห้าวเดือนนี้
เอาเนาะ
รอเห็นบ่อนก่อนครับ
โอ้เย็นดีเลยน้ำ เนี่ยมาทานเอาดีไป นี่ครับอย่าง งานเหนื่อยไหม
เอาลัดดูนั่นที่คมห้าวหล่อน
บ่ถือว่าผมว่าบ่ถือ
มุดตมเตะ
บ่บ่อนนี่บ่
บ่บ่อนแล้วคนลงแล้วเด้
แม่นพ่อหนาเจ้า
ใส่เลย เพิ่ม
ตอนนี้แกนเบิดมัน
ไพ่อย่างนั้น
ให้เหียให้เหีย
พูดอ่ะขึ้นอยู่ฟังพูดอ่ะ
เห็นบ่
อยู่ฟังพูดอ่ะ
นี่ยุบต้นหน้าเจ้าหัน ติดปอกแน่ป่าตะเพียนนั่น โอ้ยเราจ้าเด้ง ป่าตะเพียนภาษานี่ไม่ต้องกิน โอ้ย
มันก็หาม่วงมันบอกพี่นา
ลุงซอยวิทยาห้าวอีกเทียนึงครับ
โอ้ คอยเอา
ว่าเพื่อนสานี่คันโมงุ่มไม่ได้กินหรอกครับ
นั่น
ห้าวซ้ำห้าวนี่ปลาตะเพียนปลาหยังถืออยู่
บ่ไหว
แต่ว่าปลาตะเพียนสิเปียวสาเทิงครับ
เนี่ยอันนี้ไหน
ยังก็
อันนี้มาเกี่ยวก่อน
แมน ไปเอาแนวมาไขหัวก่อนมาสั่นที่คมว่า มันหัวเทียบมันสะดุดเดี๋ยวนี้
ว่าแต่เจ้าคือเหียอยู่หันมา
มันขึ้นล้อที่คมเราครับเมื่อกี้นี่ที่คมบ่ท่านให้ที่ลาเปียวแหดังง่ายๆมาก่อนครับบ่ท่านมันดอกไม่ได้กินดอก ว่าไม่เล็กน้อยตัวน้ำไม่หันไหม ก็มันปลาคอน้อยขึ้นมาตัวนึงครับปลาคอกั้งปลาคอกั้ง พวกเก้งไม่ได้กินมันนะครับสาหน่วยนี่
ไงได้
สาเก้าสาแก่ครับ ขาตะพอตะแม่แต่พอเงี้ยไม่เงี้ยเขาบุด มันขึ้นอยู่นี่ครับเมื่อกี้ที่คมบ่ท่าน
นักตัวเดียวนึงมันกิน
ไป บัวมันบัวบัวง่ายดอก มันหูจักคือหยังว่าแหอยู่เทิงโคกบ่อยู่เทิงโคก <laughs>
ข้อจะมีบ่อน
ปลาคอกันยัง
หน้าหยาไว้ ต้องหมาต้องตรงหน้าเรา
เอามาเห็ดเถียงหน้าหน่อยไปพอดีครับ
ตัดแม่มัน
บัวละช่วงสงกรานต์ปีใหม่บัวละครับพ่อกันเถียงนี่ ผู้ซอยวิทยาวะพอแล้วแม่นหยังบุ
แช่แช่แช่
โอ้ปลาคอครับ
บาทกับ
ปลาดุกปลาดุก
ทุกบ้านเลย
ปลาดุกบ้านนี้ตัวใหญ่แท้ เอาบ่ เอาขึ้นมาพุ่นไปพุ่น
นี่มันไข่
ไป
เอาถังที่ใต้ดากกันแม่
ปลาไข่เด่น
ไป ผมเลยสิตกน้ำ
เห็นแต่สีหลัง
เอาปลาตองก็มีออกเอาออกแล้วมันตาย
ปลาตองตัวเก้าตึง
มันกินไข่ปะไข่นั่นในลุงยัดคือบ่มันออก
กุ้งมูนี่เบิด
ผู้ใดว่า
กุ้งเกิงมันกินหมดเด้ปลาตองนี่
เอาไปปิ้งพ่นเนี่ย
เอาไว้นี่แหละคัน ปลาดุกบ้านยังไงดุกบ้านที่ตัวใหญ่แท้ ซอยพิยา ออกไหมเพิ่นเบิ่งดู
เห็นบ่ขวาน
วางลงดู
ว่านคุ้มรถ
ปลาดุกยักษ์นี่แหละครับมันเป็นน้ำมัน เอาไปรดปลาตองนี่มันกินกุ้งกินไข่ปลาเมื่อละครับปลาตองนี่ แต่ละทางเดี๋ยวทางก่อน ทางไม้บุซอยสักอย่างครับ เอาปลาควาตัวนี้ว่ามันตายหรือก็เอาน้ำมาใส่
ไม่ทั้งสายคู่อยู่ตลอด
ถือข้างบ่ โอ้ไข่มันไข่
ปลาดุกบ้านแล้วหัวหมู
แม่นบ่ ปลาดุกหน้าเอานี่ติ ลูกหน้าได้เห็นบ่ดีอยู่บ้านเนาะ
พูด
บุญครับ
ของแท้
กับปลาตอง มาแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง ที่ท่านมันว่าผู้ซอยวิทยา คุ้มอยู่ผุนครับเอ้า
ไป
คนแก่ที่ว่า
ตัวยังไง
มันแก่ที่ว่าว่าสั่น เนี่ยมันออกแล้วเหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้แหสิขาดเอาแหตัวนี้ไปคุ้มอีก
จุ่มแห
มาที่ก้มาตุ้ม
พุ่น
ใหญ่ขวดใจแห้งไงแห้ง
<laughs>
ไอ้ที่เจ้าได้แห้เว้ย
ได้เฮ็ดหยังถือกล้องอยู่นี่ดิไทยอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่
ตุ้มแหเขาตุ้มแหละ
บ่เอาตัวนี้ไปทับอีกติ
บ่ ผมเจ็บ
เบิ่งเด้อพี่น้องเสียวขึ้นให้เบิ่ง มันกินปลาน้อยหมดครับนี่
มีปลาหน่อยก็มี ตุ้มแหเขา
เนี่ยยังไปมุดคุ้มมันอยู่
มันมาทางนี้นะ
ยางรถ
พอดีเลย
เอายางรถออกก่อน ปุ่นเอาที่คว่ำน้ำหนัก
เหยียกไว้เตี่ย
เด้ได้ไป
80กว่าเสียวมันอยู่บ่ครับ
แหเขาตุ้มแหเขา
ที่คว่ำเหยียบหัวมันไว้ มึงเด้อพี่น้องเสียวขึ้นในเบื้องครับมันกินปลาเหมือนที่ลีครับปลาตัวนี้
บ่ขาดดอก ปลาหน่อย เฮ้ย ทางไหนเตะเข้าไปข้างใน มันอยู่นี่
ว่าบอกแล้วได้
ออก
โอ้ปลาตัวใหญ่เนี่ย ลูกตีนลูกตีนเอา
เจ้าหยอกมันอยู่
อย่าหยอกอย่าหยอกเอามันขึ้นมาครับเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมาพี่น้องเขาเบิ่งเร็ว
ได้ไหม
เบิ่งดูครับ
จับไหมจับ จับ
ระวังเงียงมันที่ขาด
พับเขาดอกกันปัน
พับมันนั่นหลายๆ
โอ้ยสาธุ
นี่แหละครับตัวที่ต้องการครับปลาน้อยอยู่ในสามมัดกระย้อนเขานี่แหละครับ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเอาออกครับ บ่ได้เอามาปล่อยเลยครับมันมาของมันเองมาจากปุระสาผู้ใหญ่บ้านของเทิงหมดแล้วครับ
บักที่เบ็ดได้ปีนั้นเหลือ4 โล5 โลปีนั้น
มา
ใช่ว่าหนี
โอ้ยพวกหนูพี่น้องอ๋อ อ๋อ
ปากหัว
มาพี่น้องมาเบิ้งบาดนี่
เอาตัวนี้เรียกว่าเอาออกให้ยังมันนี่
ทีอย่าบอกด้วยเบิ่งดูผู้ซอยไปย่าซ้ำคนบ่
จากโลก
โอ้ยหมานแล้วครับหมานขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวปลดพี่น้องเดี๋ยว
อ่อนผู้ใดมี
นี่แหละครับพี่น้อง
ผมไปกินกับปิ้งปลาขาว
ได้แล้วพ่อแล้วครับพ่อแล้วพ่อแล้ว
ปลาขาวว่านตาถึง
ถือว่า ประสบความสำเร็จเรามื้อนี้
เด้ไปปล่อยปลาขาวกับกล้วยตัวผู้ใดมาปล่อยปลาขาวกับตึงมาเติมกันนี่ก็ขาดตัวกล้วยหมดเลย
ปลาขาวเขาจังไปเอาถึง ขันเขาบ่ออกปลาน้อยมดคักๆครับ ว่าย่างดอก กินเปียงกินเปียงปลาเขาแง่ครับปากซ้ำกระตานี่ ไปขึ้นไปข้างเทิงครับพี่น้องมานี่ไป
ปลาเบียนซ้ำปลามือกับว่าเหลือเนี่ยแต่มัน
อันนี้ ลูกเจี๊ยบเขาตัวครับนี่อันนี้ก็เป็นโล่พวกนี้ครับนี่
หน่อยของเงี้ย
ตัวนี้นาที่เป็นปลาดุกบ้านเนาะ
บ่เห็นขึ้นกินเงี้ยเนาะ
ปลาดุกเก่าปลาดุกบ้านครับเอาซ้ำนี่แหละครับ
ไปดังไฟ
ไปกินกล้วยปลาน้ำกันพี่น้องมานี่
พี่ไอ้ลิ้นอยู่ว่าหลงทั่ว
เบิ่งดูครับเต็มกะละมังอาเนี่ยซอยพิยายกขึ้นไม่ด้วย
เนี่ย
พูดปากได้บ่ซอยพิยาอีก
คู่ ซะอีก
กามท้องมันมึงโดน
กล้ามท้องเป็นมัดเป็นมัดเลยครับเอาสร้างเบิ้งสร้างให้พี่น้องเบิ้งเอาใส่กะละมังกันละ
แต่ว่าปลาผู
จังหักกะละมังออก
บ่หันเท่าไหร่บ่หันไปมั่ง
เอาจังเอาออกก็ได้
จักแล้วลืมเบิ่ง
เอาตรงๆได้ไหม
แม่ง10 โล
10 โลครับ10 โลพอดีครับ10 โลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหักกะละมังออกครับ
มั่งบ่ถึงโลหาดอก
โล
เอาอุ้มปลาไว้ดูผู้ซอย
ก็นั่งบ่พอโล บ่พอ
แต่ละมันได้พอโลหาขีดทั้งจะ
กะละมังโลเครื่องครับ
โลห้า8 โลครึ่ง
โลเครื่องปลา8 โลเครื่องครับปลาตัวนี้8 โลเครื่องเนาะครับ
เห็นว่า7 โล8โลเนาะ
โอ้ยผู้ซอยวิทยาบดเป็น
ผู้ใดที่ไปคามันไปล่างไปปะ
อ่อนซ่อนแห้งครับ
ว้าย
ล่างเที่ยง
ควายบ่พอตรงนี้บ่
เขาไปนี่เงี้ยรวยบ่แต่อยู่นี่ครับ
หมดละซะนี่
แต่อยู่นี่ก็มีเนี่ยใกล้ที่พอแล้วกันแล้ว
เขาจังมาเบิ่งกันครับเราเฮ็ดจังไดกับปลาตัวนี้ต่อไปเนาะครับ
เย้ยตายไง
ซ่อนคูรูอยู่จังซี่แหละครับปลาตัวนี้เดี๋ยวให้ปลาหอมเราเฮ็ดครับ
ยิงกับมัน
เดี๋ยวพี่น้องผมเฮ็ดเป็น2 EP เนาะครับมันสียาวโพดตั้งแต่ปลูกมันมาแล้วครับซึ่งเขาไปตึกสอนย้อนแหเนาะเราก็ได้ปูได้ปลามาเฮ็ดกินครับ เดี๋ยวเฮ็ดเป็น2 EP เนาะครับเนาะให้พี่น้องเบิ่งถ้าเป็น EP เดียวมันสิยาวโพดครับ เดี๋ยวไปติดตามใน EP ที่2กันได้ ต่อได้เลยนะครับเนาะ